สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน พบเพาะกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง พี่น้องจ้ามาหอนี่ผัด เกิดเหตุไหมโอ้ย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  โอ้ยตีนหลังตีนหลังตีนหลัง โอ้ย มาเฮายาง ไปมันวิด ป้าน้อยบอกบ่ขี่เด้อป้า <laughs> ป้าน้อยใส่ผ้าถุงงามเด้อป้าน้อย เอาจากพื้นเนี่ยป้าน้อยเมื่อใส่ ฮะ ซื้ออะไรก็ต้องเย็บพร้อมนี่ป้าน้อย หรือว่าไปเย็บแบบนะบ่ ไปเย็บแบบอยู่พุ่นน่ะ
บ่บ่ต้องยับออกเอายับเข้ามามาพี่โลด
สั้นกันชิดๆมาพี่แล้วก็ตีนหนึ่งก็เหยียบเหยียบนี้
ย่านมันบ่วิดตีนโหลดนะเอาย้ำออกไป
เพราะว่าญาติ
นี่เอา
มันหาญาติมันผลิตไม่ตัวนี้
นี่หามตัวนี้มาหนีตัวนี้มาหนี
เอาเอาสีดออกไปไอ้เข็มเพราะว่าย่านตีนโหลดมันบ่อันนั้น
นี่เอาตัวนี้ไปเอาตัวนี้ไป
มานี่บอก
เอายับมา
อืม
เอาเอามันสต็อกเลยนะ
แปลงทาง
แปลงทางเองพี่น้อง โหดเกิน
นี่ต้องไต่ให้มันถือตัวนี้ ปัญหาแบบซุมนี้บุปัญหานี่จะมันผลิตตัวนี้
เดี๋ยวเอาใส่เครื่องกลาง
จะมันจะมันหาตัวนี้บ่เอามาไก่
ป้าน้ำกับบ่ลงบ่
แน่เออยามมันจะปวด
แม่นทางไปทำบุญมันก็ต้องลำบากแน่
โหดเกิน
มันโหดเกินบ่ไอ้เข็มตะกี้เฮาเที่ยวมันบ่ได้เป็นแนวนี้เนาะอีแม่ อันตะกี้นั่นตะกี้เขาเจ้าก็แป้งเนาะแม่ทางลงทางลุ่มน่ะเนาะ
แม่น
อันนี้น้ำมันยังหลายเฮาว่าแม่เพิ่นเลยเออก็นึกว่าป้าน้ำบ่ได้ลงแต่โหลดซะดอกก็เลยว่ากับไอ้เข็มว่าป้าน้ำก็บ่ลงบ่แต่โหลดน่ะ
เออ
เพิ่นสิไปถ่ายเบ้าอันนี้นั่นสาเหตุที่ลงนี่นะ
แม่น
ป้าน้อยออกมายืนถ่ายอยู่ห่มพี่รถมาแล้ว เออตรงมาเลย มืออาชีพสักอย่าง
ขับรถมาจน
หัวอีก
ใจวิววิวอีกแล้วนะเนาะ
ป้าน้อยเราว่าบ่กล้าขี่ดอกเด้อเราอะ <laughs> ป้าน้อยเราว่าบ่กล้าขี่ขามดอกเด้อเราอะ <laughs> อ้ายมาได้แบบเราแบบมาเที่ยงเจ้ามาเที่ยงอะไรได้อ้ายเมื่อกี้นี่ แบบตรงเลยน่ะ มีไอ้หมีคนเดียวบ่ลงแต่โหลดไม่ซ้อ
เย็นเย็น
แต่กี้มาเบิ่งสวงเฮือเขาเจ้าสวงเฮือในสุย
พญาจัดอยู่บ่
จึกเด้ ปีหน้าอ้ายว่ามาไอ้บอยพามา มีวัดมีพระใหญ่นำ ลอยเด้นะพระใหญ่
ฮะ
เด้นะเห็นแต่หัว
เห็นอยาก เว้นหนา
มันอยากสนุก
ว้าที่ดอกน้ำเป็นเพียง
เขาเจ้าตึกสะดุ้ง สะออนได้อยากลงไปหยกนะเขาเจ้าเด้ป้าน้อยไปบ่
ยันปิง
ส่วนป้าน้อยไปหยกสะดุ้ง
ผู้สะดุ้งใหญ่
แสดงว่าป้าหนานี่มันลายได้นี่นะเขาเจ้าจังลงไปหยกแนวนั้นนะ
เขาจะปิดอันนี้ปิดอันนี้บ่อยน้ำไหลสะดุ้งใหญ่เบิ่งได้นะ
อ๋อ
เด้น้ำยังไหลอยู่ผู้ตึกแฮก็มี
นี่ได้ ได้แบบ เวลาเอาขึ้นแต่ละเทือนั้นได้ลายรีได้สอนแยงนะ
หินเลย
เออเขาปล่อยน้ำมัน
น้ำไหลนะพี่งามอยู่ทางเหนือนี่
หินอันนี้
อืม
นั่น
เหมือนเขาตึกสะดุ้ง
เห็ดนั่นนี่เลยบ่แยงนะ
เออ สอนเอาหลดแหละ
มันถึงเนาะเขาตึก
ถ้ามาถึง ลงจะ
มันมาทางนี้ มาแล้ว
ว่าอย่าหัวเนี่ยเป็นรอรัดกัน
อ้ายเราสิพาเขาทางสวรรค์เหรอวะ น้ำซุยลอย
โอ้ยายเราขายปี
อืม
โอ้ร้านอาหาร
เอ้ยปลาปลาปิ้งเนี่ยปลาเอามาเอาขึ้นมาแล้วมาปิ้งเนี่ยมาปิ้งขาย
แห้งหมดเนาะ
หอยคือสิหลาย
เขาเห็นหน้าแรก
เป็นหน้าปัง
เห็นหน้าแซงเลยพี่
น้ำปลาแล้ว
เป็นหน้าปังบอก
แม่นบ้านพี่เอิ้นหน้าปัง
น้านี่มันเห็นบ่ได้
อืมน้ำมันหลาย
น้ำมันถ่วม
แต่ก่อนเขาจะพายหมาบัวเถอะ
จับกระถินโยนลงไป
จับกระเทียมโยนลงดงลิงใกล้สิฮอดเลย
มันก็สิมีอีหลีนั่นแหละแข
เป็นตะหยา
มันลง
มันก็ เขาก็หาอยู่หากินเนาะ
เขาเจ้าสิ้น
เขาสิ้นเลย
เมาพี่น้องเอ้ยเมาหัวมันเผา
มาหลายคนก็ซื้อซอยเดียว
อันนี้
เออมาเลย
เฮ้ยเฮาน่ะอยากลงกองหักมันเน่าเฮาว่าเนาะ
สามสิบสามสิบห้าได้เนาะ
มันกินไว้
เออ
มาละครับ มาละครับ
มาพากันมาว่ากัน
อันนี้นะสิขึ้นแล้วอันนี้นะ
คือรถบ่เป็นหยัง มาตัวใดเอารถนะที่สบายใจเนาะ
เทศเช้าตรงเดิม
พรมาอยู่ หาสิบพัน พรหาสิบ
เบิดสองจุดนี่
เออเพิ่นให้เอาก่อนสิบพันเนาะโอเคใจเด้อ อัน
อันนี้แสนเศร้านะ
ครบบ่เสะเอื้อยเฮาหายแล้วหรือ
สิบคนเนาะ
โดย
แรกกับ
แล้วให้แล้ว
ร้อย
เรียกโลดให้ได้แบบใดได้เลย
ได้จักพัน
กินหมดบ้านเลย
บ่ได้เฮาหายแล้ว
ยายพี่น้องเลยแม่เลือกโลดอะไรก็ได้
ว่าจะเป็นแสนเช้าเป็นแสนเช้าบ่ เป็นหลักไปหลักมัน
เอาเครื่องมือก็ได้
คนจะแก้ให้คน
พวงละสามสิบ
เครื่องมือ
หกสิบบ่
ตาคนงามเมาแต่มันเข้าบ่ มาซีเบิ่งแน่ดู
เอาให้เจ้าอีกสิบพันบ่
อะเดอีหลาซื้อลูกสาวอยาก
หวานไหน
อ่ะมาเมาใส่แม่เลยเราให้หาทงเศร้า
ส้ม ดีเดี๋ยวเอารถ
ขอเศร้าพันกีบละ อะเดซีเบิ่ง
มันปักใหญ่นะ
ใส่ข้าวข้าวตา
ปัจจุบันเนี่ยมีคนขายบ่
แม่เอ็ดของร้าน
เจ้าไปซื้อบ่เอ่ย
อืม
มาถ้าปักจอก
เออ
เมียข่อยบ่ทันมา
เมียข่อยยังบ่มีลาวะ มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดจอดถึงเลย เป็นบุญเนาะที่ได้มาวัดป่ามหาโศก ครั้งแรกพี่น้องครั้งแรกในชีวิตบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มา ไม่คิดไม่ฝัน
เอาอะขับรถ
เอาลบเด้อรถเขาเจ้าถอยลงมา โอ้พี่น้องเฮาก็สิพากันย่างไปพู้นเนาะ
ถอย ไงน้องดู กลัวมึง มึงให้กะตี้อันแกล้งกับบ่เห็นนี่
เขาก็ตาดีอยู่ปะเอื้อย
โอ้ยมึงกูว่าชูวิจารณโลดน้อยเดียวนี่ เขาจะมีกองหลังกันนะ
มันสิบ่เห็น
อืมเนี่ยเขาติดกล้องหลังน่ะ มีกล้องหน้ารถด้วย <laughs> ถามมาถามแม่ปุ้งปันมาหาก็เคยมานำกันเนาะ ฮะ
ไป
มาแล้วป้าเอื้อยว่าไปอันนั้นอยู่ไส อืม โอ้ยหอมตำบักหุ่งเด้ <laughs> ป้าเอื้อยนี่เขาเจ้าถือกายไปเมื่อกี้นี่ข่อยหอม ป้าป้าน้ำของเจ้าเหียแหละนะ
อะไรเก่ามาเพลงเด้อกันหน่อยเด้อ อย่าได้ถูกยากห้อนย่ำย้ำอย่างยืนเดินอย่าเปิดเพลินในธรรมคำแรงในเศร้า
ครั้งแรกพี่น้องครั้งแรกที่ได้มาไหว้เนาะ วัดป่ามหาโศก
อย่าได้ม้วนเอาไข่วัดไหนไข่พญาตินี้
มาขอพรเนาะ
ปาจาจากเจ้าใกล้ทางอย่าห่างเหิน ให้ประเพิ่นสุขล่ำในธรรมเจ้ากล่าวขอให้มีอายุยาวเป็นบุตรไส้ใหญ่กวางความก้มบ่มเงาขอให้ผมลูกเต้าอาศัยปองคำทุกเจ้าเด้อหายจากโลกาถูกพอเข็นไม่ได้
อันนี้พญานาค
เกิดชาติใดขอให้ได้เห็นยังหน้าพระที่อานลงพระบาท
อันนี้ พระพุทธ
อันนี้
ชาติที่หน้าข้างหน้าเห็นแจ้ง
ท้าวเวสสุวรรณ
อยู่อันท้าวเวสสุวรรณน่ะเหลืองๆน่ะแม่นบ่
แก่นกระทำเด้อกันหน่อยเด้ออาจารย์น้ำบัดนี้
เออ
<laughs> พี่น้อง
ยะถาวาริโหโปรสปะกะรังนะ
อ่ะ
อ่าได้แล้วเอามากินเจ้าปอมากิน
มาว่าเราตอนนั้น
มากับทีมงาน ทีมงานไอบอยพี่น้อง
เด้พญานาคสององค์
ครั้งแรกบุญตาแล้วก็เป็นบุญ
มากันเป็นทีมงานนะคะ
อ่าดอกแค่นะ
แดงๆหลังพญานาค
บุญหอดยอดถึงพี่น้องมาขอพรเนาะ วัดป่า มหาโศก ให้อยู่ดีมีแห้งให้ครอบครัวอยู่ดีมีแห้งเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอพรพี่น้องเอ้ย เป็นบุญเนาะครั้งแรกที่ได้มา ป้าน้อยเพิ่นฮ้อน แต่ก็ยังคันมักเบงบัดนี้ เฮาสิลงไปอั่น บูชาพญานาค
ดีไว้เอากระเป๋าเงินไปว่าง
เฮาบ่ถึงเด้อ ก็เฮาก็สิไป อยู่พญานาคพี่น้องบัดนี้ พญานาค ไปไหว้อยู่พญานาคเนาะ ก็เป็นบุญเนาะพี่น้องที่อยู่ไกล ไกลพี่น้องจากบ้านเฮา ก็ดันด้นมาเนาะมาขอพร ก็ ก็ขอพรให้ทุกๆคนนั่นแหละเนาะในครอบครัวอะไรก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะให้อยู่ดีมีแห้งให้ให้ โชคให้มานเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอขอพรให้ให้ครอบครัวอะไรก็ ให้ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ยังอยู่ในประเทศต่างประเทศเลยค่ะบ่ว่าสิเป็นประเทศไทยประเทศลาวต่างประเทศก็ตามเนาะขอพรให้ให้อยู่ดีมีแห้งเลยค่ะให้โชคให้มานบ่สุขุสุขคนเนาะแต่ก็คนในครอบครัวกับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคือกันเนาะให้อยู่ดีมีแห้งให้โชคให้มานคนในครอบครัวค่ะ เฮาก็สิมาบูชาพญานาค วัดชื่อวัดนะคะวัดป่ามหาโชค อยู่เมืองอุทุมพรเนาะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่คอยให้กำลังแรงเชียร์แรงใจแล้วก็คอยติดตามรับชมมาตลอดพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสบายดี